พอคนมารู้ว่าคนละครึ่งนี่ก็เลยพากันลงแล้วอยู่ดีก็ถือลงไปแล้ว
ทีนี้ทำไมไม่ลงให้หนูด้วยทำไมไม่ลงแค่นั้นก็พอแล้วเดี๋ยวถึง
แต่ก่อนสิไม่หนีก่อนสิมีโครงการคนละ
ผู้หญิง มาริกา
เดี๋ยวแม่ก็แคปส่งให้พ่อด้วยก็ได้ครับ
อาเฟิร์มปากมากด้วยศูนย์เจ้าหน้าที่มานะศูนย์มาจาก มานี่ยิ้มได้
ไม่ครับพี่ได้ผมได้เฟส2เอ้ย ได้รอบแรก
รอบสามนี่คือไม่ได้ใช้
ก็จะไม่ได้ เขาลองมาทำดูคือตัวนี้คือรอบสุดท้ายนี้คือเงินที่เขาให้2 เดือน 7,000
เขาบอกแล้วเขาบอก
เลยครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับว่าเป็นอะไรยังไง
เนี่ยครับเข้าตัวนี้คือเข้าได้แล้ว คือเงิน500ที่เหลือ
50 บาท สิทธิ์ที่ใช้ไปใช้ไป10 สิทธิ์
ที่เดียวครับ ที่เดียวแล้วเหมือนเป็น
อ๋อ1 คืน 10 ห้องใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องใช้ยังไง แล้วทีนี้ ผมก็เลยลองเช็คดูเลยถามว่าเหมือนเป็นการลงทะเบียนคนละครึ่งแล้ว น้าของผมคือ ผู้หญิงสองคนนี้กับผู้ชายคนนี้คือเขาอยู่ในเมืองคนไม่รู้เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้แล้วทีนี้พอมาทำแบบ
นี้เนี่ย เราเอาไปไว้ใส่เงินลุงคนคนหน่อย
แต่ว่าแต่ที่เบิ้งทั่วไปล่ะ
โครงการหันมาบ่ทันบ่นะ
มาว่าท่านมันบอก
ที่บัตรทอน
โอ้บันทอนน้อย
อันไม่ได้ไม่ยาก
มื่อนี้เอตวัดมาบ่
ไปแจ้งบันทึกประจำวันคือแม่ใช่ไหมคะ
ไป
คนที่เสียหายไปหมด
ไปหมดวันนี้ไป มันบ่บ้านห้อง
ที่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อใช่พวกนั้นมันไม่ได้
เพราะว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าเขา อยากร่วมดอกเพราะว่า แยกบ้านเดียวกันบ่ บ้านเดียวกันบ้านนี้คันเฮ็ดคนละครึ่งได้เฮ็ดให้แม่เลย คุณแล้วแม่มาไหม แม่นเขาคันว่าเขาข่าวว่าวันที่นั้นที่นี่สิออกแล้วนะสิให้ลงทะเบียนซุ่มคนละครึ่งกันวะ